โอ้ยสาวๆยังตักไม่เสร็จแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวเอาวันนี้กลับไหมครับ
เอา
ได้ เป็นไง ตรงนี้น่าจะเป็น Chinese restaurant ไหม หรือเป็นอะไรวะเนี่ย มีภาษาจีน ก็คือด้วย vlog นี้นะครับผมเราตั้งใจจะมาฝรั่งเศสเพื่อจะมาซื้อของหวานโดยเฉพาะนะครับตอนนี้ได้อย่างจุใจ นะครับ แต่ว่ายังไม่หมด เรายังตะลุยซื้อของหวานต่อ เมื่อกี้เขาให้ชิมหรอกเราเลยเหมามา ยังไงต่อละครับ ไก่น้ำ ซูชิไหมซูชิ
ที่แพงอาหารที่ฝรั่งเศสแพงอ่ะ
มาฝรั่งเศสมากินซูชิ สุดยอด ยังไงล่ะทีนี้ ยังไงล่ะทีนี้
นี่ไงอีกร้านหนึ่งโอ้ยดูดีจังเลย
คือ
ดูราคาก่อน
ราคา
ราคาขนมปังบาเก็ต หกสิบเก้ามันมีแต่ราคาขนมปังอ่ะ
เข้าไปดูไป
เข้าไปดูไหม
ไปดิครับผม
อ่า
อ๋อ
แต่มันมีไม่เยอะเหมือนกับ
อ่ะก็สำหรับร้านนี้ที่เรามา ไม่มีสิ่งที่เราอยากได้
แต่ว่าเราได้สิ่งที่ไม่อยากได้เกินกว่าที่เราอยากได้
เกินกว่าที่เราอยากได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินตามหาต่อ อย่าได้กลัว
เรายังมีเวลาอีกเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะในการ ไปร้านถัดไป
อ่ะ ไป
ไปดู
ใช่ ที่นี่ก็ปิดเที่ยงครึ่งวันอาทิตย์นะ Dimanche um seven thirty until
อืม
twelve thirty ถึงแค่วันอาทิตย์ จริงๆนะ นี่วันนี้วันอาทิตย์ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดจุดห้าห้า เรายังมีเวลาอีกประมาณ สามสิบ นาที ในการเดิน ตะลุยหาซื้อของหวานกินที่ฝรั่งเศส อ๋อ ถ้าเป็นร้านขนมปัง
อ่ะใช่
พวกเนี้ยจะปิดเที่ยงครึ่ง แต่ถ้าเป็นคาเฟ่ให้นั่งชิล
คาเฟ่เรายังนั่งได้ปกติทั้งวัน
ก็นั่งได้ปกติ มันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ
ใช่
มันไม่ได้ปิดงัก
แต่เยอรมันถ้าเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยมันก็เปิดอยู่แล้วถ้าเป็นวันอาทิตย์
อืม วันนี้ที่เราเลือกมาที่ Colmar เพราะว่าที่เยอรมันแถวบ้านพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ปิดอะไรก็ปิด ถูกปะ เราก็เลยเลือกที่จะมาเดินเที่ยววันนี้
ใช่
ตอนแรกเรา plan ว่าจะไปวันเสาร์ เมื่อวานเราก็เลยไป surfboard กัน
โอ้แหม
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับผมคุณแม่ ได้ของกินมา พอจะชื่นใจยัง เอาอะไรอีกไหม เอาอะไรอ่ะ อุ้ยต้นไม้ติด
ต่อไปได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไอ้นี่ก่อน ให้ร้านมันปิดก่อน แล้วเราค่อยเข้าน้ำได้ เดี๋ยวหมดเวลา
ไม่เพราะตรงนี้คือน้ำไม่ได้ search แล้วว่าจะแบบไปร้านไหนต่อไปก็คือเจอร้านไหนก็เข้า
อ่ะ ก็เจอร้านไหนก็เข้าเลย ถ้าเจอห้องน้ำก็เข้า
อ่า
โอเค ก็จริงๆแล้วนะครับผม พ่อดิน อ่า แผนไว้ว่า สำหรับ budget ที่จะทำกินวันนี้ก็ของหวานน่าจะซื้อสัก ไม่มากไม่มายก็ประมาณสักห้าสิบยูโรก็น่าจะพอ นะครับ หรือเกินจาก budget นิดๆหน่อยๆนะครับ ลองดูว่าเราจะได้ อะไรบ้าง แล้วก็ ยังไงตามมาครับ ร้านที่เราซื้อเมื่อกี้นี่ ร้านนี้ใช่ไหม ใช่ ยังไงครับ อันนี้คือร้านอะไรครับ
แล้วขายขนมปัง
เอาเข้าดิครับผม
ลงไป
เข้าครับเข้าดิครับ
เอาไป
อี พี นี้มีแต่ของกินครับ ใช่ มาฝรั่งเศสยังไม่ มาฝรั่งเศสยังไม่ได้โดนครัวซองเลยอ่ะ ก็สั่งครัวซองไป
แต่ แต่นี้ไม่ได้ search หาร้านที่ดีที่สุดนะ random เลยนะ
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้เราเดาเอา เดาแล้วลุยเลย
อืม
โอ้แต่สีสันดูดิโอ้น่ากินนะ
อันนี้ พี่ชม
ชิด
ทาร์ตเอ่อชีสทาร์ตชีส อันนี้น่ากินอยู่อืม
น่ากินอ่ะจัดเลยครับ ผมจัดครับ
ไอ้นี่มาด้วยแบบใส่กบใส่อะไรให้เรียบร้อย เอ่อ yeah just one and เอ่อ
อ่าเยี่ยพิตาชิโอ จัดเอแคร์ไว้วันสีขาวๆอีกเพิ่มอีกหนึ่งอัน น่ากินมากเลย
ไปขอโทษ
คุณแม่เขาอยากได้ ต้องจัด นี่แบงค์ห้าสิบยูโรเราย่อยเป็นเศษหมดแล้ว
ประมาณสิบสองสิบสองยูโรเท่าไหร่เนี่ยนะ
ร้านนี้ก็ประมาณสิบสองยูโรโดยประมาณ bye bye ไหม bye ไปกันต่อ เสียงระฆังดังแล้ว เที่ยงเที่ยงเที่ยง
แม่โทรมาแม่โทรมา
อ่ะแม่โทรมา เอา รับสายก่อน เป็นไงบ้าง เมื่อกี้ร้านเมื่อกี้เป็นไง โอ้ยได้กล่องน่ารักด้วย
น่ารัก
ยอด คุณแม่ คุณแม่เอาไอติมไหม อยากกินไอติมไหม อร่อยป่ะไหมล่ะ เอาป่ะ เนี่ย
อยากกินเลยอ่ะมันเป็นร้านขายช็อกโกแลตอ่ะ
อร่อยไหม
แล้วเป็นไอติมแต่แต่ต้องทำเองเหรอ
เข้าไป เอา เอา ไหน ไอติมร้านไหน ไอติมร้านไหน
เห็นคนเยอะมากเราก็เลยจะตามเห็นคนเยอะ
อ้าว ไอติมคนเยอะ ต้องกิน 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 วีล็อกนี้ต้องกินอย่างเดียว เดี๋ยวอีกสองวันเราจะกลับไทยแล้ว ก็สำหรับไอศกรีมร้านนี้ก็จะมีประมาณนี้ เมนูเขาเขาบอกว่า หนึ่งลูก สองจุดเก้า สองลูก สี่จุดเก้า แล้วก็มีไล่ตามนี้เลย มีอย่างอื่นไหมวะเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าชื่อภาษาฝรั่งเศสหรือชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกคำว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะอะไร อะไรอะ อะไรที่อร่อย
มันคือ Flammkuchen อ่ะมันเหมือนหน้าตามันคล้ายๆถ้าคนไทยไม่รู้จักก็เหมือนเหมือนพิซซ่า
ปังมูเฟ่น
บางๆแต่มันจะเน้นชีสและมีหัวหอมอะไรเงี้ย
ร้านไหนมีอะ
มันตามร้านอาหารนี่แหละ
อ๋อ ต้องไปร้านอาหารแต่
มันเป็น ใช่เป็นเมนูทั่วไป
แต่ vlog นี้เรากินแต่ของหวาน
เนี่ยของเอาถ้าของหวานเราไม่ไปค่ะ
แต่ถ้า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 เจอแบบว่านั่นก็เข้าได้
ไอ้จริงแถวบ้านก็มีอยู่ร้านหนึ่งเป็นริมทะเลสาบเลยแบบอร่อยมาก
เหรออ่ะ
แบบสไตล์นี้เลย
อะไรดู อาจจะไปกินแถวบ้าน
เออถ้ามีเวลามีแถวบ้านก็ได้
อ่ามีเวลา โอเค
วันนี้เราเน้นของหวาน
สาวๆครับ ถึงคิวเรายังครับผม
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยว
ใกล้แล้ว ไอติมของอร่อย ต้องรอนิดนึง
รอนิดนึงตอนแรกว่าจะกินแค่ลูกเดียวสองลูกไปเลย
อ่า ไปไป ทำไมไกด์น้ำฟังไม่รู้เรื่องล่ะครับผม
เขาพูดแบบสำเนียงภาษาอังกฤษสำเนียงฝรั่งเศสแรงๆนะคะฟังไม่ทันค่ะ
<laughs>
And in the cone two scoop please.
เนี่ยนับใหญ่เลย เหรียญทั้งนั้น
Yeah, that's it. Yeah.
แล้วตรงนี้นะครับ ถ้าจะเอาท็อปปิ้งเพิ่มก็เพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า ได้แล้วของเราเป็นแบบนี้เฟเป้ ไปมาสิ
เอาถุงไหมพอเดี๋ยวมันจะละลาย
อ่า หลังจากเราเข้าร้านไอศครีม นี่อันนี้เป็น อ่า คาเฟ่เฟเป้ ข้างในจะเป็นกาแฟปั่น แล้วก็มีวิปปิ้ง แล้วก็คุณแม่ชงก็จะกินเป็นไอศครีม สองสกู๊ป ราคา สี่จุดเก้า ของพ่อดินก็ สี่จุดเก้า ส่วนของไกด์น้ำนั่น เป็น สามสกู๊ป ห้าจุดเก้า
แต่ว่า
ถูกเข้าไปอีก
อร่อยมาก
อร่อยสุดๆเลยจริงปะ
อร่อยมาก
จริงปะชิมมั้งด้วยจริงปะอันนี้ดีกว่านี้ อัน อันนี้กาแฟกินไม่ได้ เสียใจด้วย
เราไม่กินเหรอ
แต่อร่อยจริงๆ อร่อยอร่อยจริง
จริงเหรอ
เออ อันนี้อร่อยจริง ดูดจวบจวบเลย
อันนี้ I wanna try coffee. Yeah, and we spend a lot of time
เดี๋ยวเราจะเดินไป
now at the beginning because
ที่ ไอ
most of the shop will close at twelve thirty, which is now.
เวนิส Little เวนิสของเขานะครับผม นะ อยากดูว่ามันสวยขนาดไหน แล้วเราก็ทริปนี้เราก็คงจะจบ นะครับผม จบหรือเปล่า ไม่จบตังค์จบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้เหมือนเราเดินกลับมาจุดเดิมไหมอะ เนี่ยร้านตรงนี้ตรงทางเข้า แต่ตอนแรกอะไม่มีคนเลยอะคนน้อยมาก แล้วเราก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่ง คนเขาเริ่มจะออกมาละตามร้านอาหารมากินนั่นนู่นกินนี่กัน นะครับผม แล้วก็ถ่ายรูปมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งอะไรสารพัด ครับสำหรับคลิปนี้จุใจไหมครับผมท่านผู้ชม บอกเลยว่าคนเยอะจริงๆ คนเยอะจริงๆนะ คนเยอะแยะเลยเมื่อกี้ไม่มีคนเลย
ห้องสมุดเก่าอ่ะ
อันไหนร้านนี้เหรอ ใช่เหรอนี่มันร้านอาหาร
เหรอ
เออนี่
ห้องสมุดมันได้เปล่า
นี่มันร้านอาหาร
ใช่เลยเมื่อกี้มันขึ้น
เนี่ย โอ้แต่งร้านน่ารักไหม ถ่ายรูปไหม
ฮะ
ถ่ายรูปไหม เอาไป นี่ แดเนียลเขาชวนกินหอยทาก เป็นอาหารพื้นเมืองแถวนี้คุณแม่เอาสักมื้อไหม หอยทากย่าง
หอยทอดแต่พอได้อะมาหอยทากไม่ไหวว่ะ
หอยทอดอะได้แต่หอยทากก็ไม่ไหว ขนลุกเลย จะมาอยู่ในกระดอง
อ่ะป่ะ ไม่ใส่แต่ของตานะ
อ่าเราถึงแล้วนะครับผม Little Venice ของที่นี่ นะครับนี่ทางนี้ไหน ฮะ
ตรงนี้
อ้าวทางนี้ผิดทาง นี่เป็นไง ดอกไม้เยอะมาก สวยงามตามท้องเรื่อง ปะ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 ไปไหนกัน
นี่ไงไปตลาดค่ะ
ไปตลาดค่ะเผื่อจะมีของกินอีกค่ะ
ต้องมีหอยแน่
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามาเวนิสอย่างเดียว <laughs> ไปสิคะ รออะไรของกินรอข้างหน้า มีห้องน้ำไหม ปวดฉี่เข้าดิครับผมอ่ะไปไปเอาฝากของหน่อย
ไม่รู้เสียตังค์หรือเปล่า
ผมมีเหรียญเยอะ
เออนั่นแหละ
เมื่อกี้ไปไหนไปไหนเมื่อกี้เข้าตลาดจะไปเข้าห้องน้ำก่อนแต่ว่าเขาบอกว่า ต้องออกมาข้างนอกบ้านบอกไว้นี่ไงนี่ นี่ ดับเบิลยู ซี Public เอาแยกกันเข้าไปอันนี้ผู้หญิงนั่นผู้ชายไปโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยปวดอีปวดอีโอ้ยปวดท้องเข้าห้องน้ำก่อนโอ้ยห้องน้ำแบบนี้เข้ายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวไปหาที่อื่นดีกว่าไม่ไหว แล้วตอนนี้นะครับผมพ่อดินก็สบายตัวแล้วนะครับ เข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะครับ มันหาไม่ได้ก็ต้องเข้าเมื่อกี้แหละครับผมทำยังไงได้ โอ้ยที่นี่ เดี๋ยวไปเจอไกด์น้ำที่ตลาดเมื่อกี้ก่อน แยกตัวออกมาไปเข้าห้องน้ำ ป้า ไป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 ตอนนี้ไกด์น้ำกับแดเนียล เขารอกันอยู่ในตลาด นะครับผม โอ้ย เปิดประสบการณ์ใหม่ห้องน้ำฝรั่งเศส
เป็นยังไงคะ
เหมือนเดิมไม่มีที่นั่ง
อ่าก็ต้องอย่างนี้เอา
ใช่ต้องนั่งท่านั้นเอา
อ่าใช่ใช่พี่ดินอะทำทำไม่ถูกพี่ถึงทำไม
ทำไมมานั่งกันไปเลยไง
สาธารณะจะประมาณว่าต้องขยัง
ไม่ต้องขยัง
น้ำไม่นั่งน้ำไม่นั่ง
นั่งไปเลย
น้ำไม่กล้า
ตูดก็ถึงน้ำอ่ะ
นั่นไง
<laughs> ว้า ว
This is salmon with cheese นะ
ดู แซลมอนชีส
เนี่ยแกน่าจะต้องกินอันนี้แหละ
ผักชีส เอานะครับ ไม่ต้องคิดแล้ว vlog นี้กินอย่างเดียว จัดไป อันนี้แล้วก็ตอนนี้ ก็ได้เวลาจะบ่ายโมงแล้วนะครับผม เราต้องหาของคาวกินบ้างแล้วล่ะครับผม อาจจะนอกแผนนิดนึง แต่มันต้องกิน
อือหือ
นี่แซลมอนชีสจัดไป สั่งให้หน่อยด้วย
ได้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 
เมื่อสักครู่เราจะสั่งด้านหน้าเขาบอกให้เรามานั่งที่โต๊ะตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีเมนูให้นะครับผม แล้วเขาจะมารับออเดอร์แล้วมั้ง มีคนมารับออเดอร์จริงด้วยนะครับผม
เอาจ้ะ
ตอนนี้เดี๋ยวให้ไกด์ก็สั่ง
C'est deux, oui, c'est une paire.
เพราะเราพูดกันไม่รู้เรื่อง
Avec ça, Euh, un, un gratin savoyard Savoyard, oui. Et gratin de saumon.
เพราะสำหรับที่นี่ ฝรั่งเศส ค่าอาหารเขาจะค่อนข้างแพงถูกต้องไหม
จะแพงกว่าเยอรมัน
อ่า ส่วน น้ำเปล่านี่เขาจะมีให้ฟรี
ปกติมันจะมีให้ฟรีเวลาสั่งจะขอ
โดยปกติ
carafe เออเออ une un วะ une carafe d'eau เออ un carafe d'eau มันคือแบบโถ
อ่าฮะเป็นโถให้เหมือนโต๊ะข้างๆอ่าฮะ
คือน้ำ ใช่ ใช่แบบน้ำก๊อกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะฟรีเดี๋ยวเราจะลองขอเขา
อ่า อืมแต่ถ้าเป็นเยอรมันนี่ไม่ได้
ถ้ามันจะไม่มีน้ำฟรีก็ต้องซื้อน้ำเปล่าก็ต้องซื้อแล้วก็เวลาที่เยอรมันก็ดูด้วยดูราคาเพราะบางทีน้ำเปล่าราคาเท่าเบียร์ก็สั่งเบียร์ไปเลยนะ
อ่าโอเค เดี๋ยวลองดูว่าน้ำเปล่าเราได้ฟรีไหม
Oui, bien sûr.
ว้าว มาแล้วอันไหนของเราอันไหนของใคร
จริงๆของพี่ดิน ค่ะอันนี้พ่อแกไม่ได้พ่อแกสั่งเป็นปกติไง
ใช่ใช่อ่ะสลับมา
ใช่สลับมา
แกต้องเอาสลัดไปดิ
นี่ไง
อันไหนของใครของเราพี่อันนู้นนี่
นี่ของแกเออ
นู่นมา โอเค
Je vous ramène la carafe.
ได้เลย อันนี้เป็นเบคอนเอ้ยแซลมอนชีส โอ้ย
ยังไงชีสแบบชีสแบบชีสดีอ่ะ
เฮ้ยแล้วกลิ่นแซลมอนออกมาแบบเต็มๆยอด
ใช่ใช่กินเบคอนเบคอนแซลมอนแบบ พี่เดี๋ยวชิมชิมของน้ำมั่ง
นะ
อ่าลองชิมลองชิมอ่าให้มีผักก่อนจะดูสวย
อ่ะมามามา
เดี๋ยวชิมของน้ำบ้างอันนี้เป็นอะไรนะ
ๆจะมีเอ่อมีเบคอนแล้วก็เป็นมันเป็นชีส raclette ที่น้ำทำกินกลางคืนนั้นอ่ะมัน
ชีสบัคแคท
อ่า
จะมีกลิ่น raclette
รักแคท โอ้ยืดมากอ่ะดูดิ
อือหือ
เป็นไง
อืม
ชีสอันไหนอร่อยกว่า
มันคนละแบบกันอันนี้จะกลิ่นรักแคทอันนี้จะกลิ่นแซลมอนกับชีส
อันนี้เป็น อันนี้เป็น raclette ชีส ขอลองได้ไหม
ใช่มันจะแบบวุบมา
อืมวูบเหรอ
เพราะชีสมันไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
อืมอืม
Raclette and bacon together.
ไหนทายที่ อืม
นิดนึงพอ
อืม
ทายเนาะเดนไม่ใช่กินเนาะ
นี่ก็ทายทายไม่ได้อิ่มอย่างเนี้ยอืมอยากให้อิ่ม
เราอยากกินน้ำอ่ะตอนนี้เราอยากกินน้ำอ่ะ
อืมแต่เป็นเม็ดเม็ด เย็นๆหน่อย
โอเค
แปลกๆดีใช่ได้
อร่อยไหมอ่ะ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อ่ะเรียบร้อยตอนนี้เราอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ขอบคุณพ่อดินเป็นเจ้ามือมื้อนี้นะ
อ่าเราไปเจ้ามือ <laughs> ค่าน้ำมันครับผมเราหมดไปยี่สิบแปดยูโรนิดๆนะครับผมก็ถือว่าไม่แพงนะครับผม
ไม่แพงไม่แพงราคาปกติเลย
สบายๆ ทริคในการกินบางทีนักท่องเที่ยวมาปุ๊บเนี่ย เขาจะถามก่อนว่ารับน้ำอะไรไหมจริงๆเขามีน้ำฟรีให้น้ำเปล่าให้
ใช่มันจะเป็นน้ำในโถเงี้ยถ้าเกิดอยากจะขอน้ำฟรีอ่ะก็พูดภาษาฝรั่งเศสจะได้รู้ว่าเรารู้จริงๆก็พูดว่า
อ่าไปเอาจากก๊อกนี่แหละ
une carafe d'eau s'il vous plaît เราขอน้ำโถขอโถน้ำค่ะ
อ่าโอเค
Une carafe d'eau s'il vous plaît.
อ่าอย่าลืมนะครับผมเป็นทริคสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาฝรั่งเศส ไปก็เดี๋ยวเรากลับตรงทาง Little Venice นะครับผมแล้วเราก็จะกลับบ้านเรากันแล้วนะครับผมตอนนี้ย่าแมวกับป้าทรงย่าทรงนะครับผมโบกังรอพวกเราอยู่นะครับแล้วเราก็มีขนมอีกเพียบเลยนะครับที่จะเอาไปนะครับผม แต่ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอ้ยร้อนจนเดินกางเกงในเปียกแล้ว
กลับ กลับไปใหม่
เมื่อกี้นั่งตรงที่
เมื่อกี้แดเนียลบอกว่ามีร้านกาแฟที่ขายมาตั้งแต่ปีสมัยหนึ่งเก้าสองสี่นะครับเราต้องลองลองลองก่อนปิดคลิป ร้านนี้นะครับผมเขาเป็นชื่อร้านหนึ่งเก้าสองสี่นะครับผมเรามาสั่งกาแฟตรงร้านนี้ โอ้ยครับอยากเห็นว่าที่นี่เขาทำกาแฟกันยังไง
เฉย
อะไรนะอะไรนะนึกว่าร้านตั้งมานาน
นึกว่าร้านตั้งแต่เปิดปีเก้าหนึ่งเก้าสองสี่เปล่าแม่คนขายเกิดหนึ่งเก้าสองสี่
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรเอากินกาแฟก่อนหนึ่งเก้าสองสี่
ทาม ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
คาปูชิโน่ที่นี่ หัวใจน้อยๆนี่ได้คาปูชิโน่มาแล้ว
นะแต่สีชมพูกว่า
หนึ่งเก้าสองสี่ปีเกิดแม่เขา
ไม่ใช่
สรุปว่าไง
น่าจะร้านนี่แหละจริงๆ น่าจะขายมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองสี่
อ๋อโอเค อ่าโอเค
Strong?
strong มาก strong มาก
Daniel said like it could be strong, very strong.
กู๊ดกู๊ด อืม ราคาเท่าไหร่
เอ่อสามยูโรสามเอ้ย three euro or three thirty สามยูโรสามสิบ
three thirty สามสิบ สามยูโรสามสิบแก้วนี้นะครับผม โอเค งั้นจบเลยดีกว่า ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผมให้กับพ่อดินพาเที่ยวนะครับผม คลิปนี้เรากินแบบจุกๆ ขนมเดี๋ยวจะกลับไปกินที่บ้านนะครับผม ให้หลายๆคนกินรวมๆแล้ว ค่าขนมเราก็หมดประมาณ ห้าสิบ กว่ายูโร เมื่อกี้อาหารเมื่อกี้อีก ยี่สิบแปด กว่ายูโรนะครับผมมีสาม ก็สรุปว่า ก็ร้อยยูโร โอเคอยู่สำหรับคลิปนี้ ชิลๆนะครับพ่อดินพาเที่ยวที่ฝรั่งเศส ที่เมือง Colmar นะครับผมประเทศฝรั่งเศส มีเวนิสเล็กๆด้วยนะครับผมเมื่อกี้เจอสองสาวก็ให้ถ่ายรูปให้ ใช่
ก็เลยแลกกัน
เราก็เลยแลกกันถ่าย โอเค งั้นไปแล้วครับกลับไปสู่อุนดิงเกนกันนะครับผมพ่อดินพาเที่ยวครับ
นี่เราพาไปตรงร่มๆเฉย
ไปสิ แดเนียลเรียกว่าฟีดครับ มันเป็นที่ที่คน พ่อดินพาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์